สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ฟ้าจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่องการฉีดวัคซีนแมวกัดนะคะ เนื่องจากว่าพี่ฟ้าโดนแมวข่วนนะคะ แต่ลูกสาวน่ะจะโดนแมวกัดนะคะเพื่อนๆนะ เราไปเอาแมวมาจากบ้านเพื่อนเนาะมาได้ประมาณ2วัน เราเอามาประมาณวันที่6นะวันที่6มีนานะ ได้ประมาณ2วันลูกสาวก็โดนแมวกัด แมวกัดในที่นี้ก็คือเราไปแหย่เขา ลูกสาวไปแหย่แมวนะคะ แล้วก็แมวก็แบบ แล้วก็ไปทำด้านหลังให้เขาตกใจนะเขาหันควับมานะคะ โดนนะคะ ก็โดนที่นิ้วนะคะ เป็นแผลลึกนะ แผลลึกเล็กนะคะ เนื่องจากเขาเป็นแมวตัวเล็กเนาะ มัน แผลมันก็จะลึก เล็กแล้วก็เลือดออกเยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็ ในส่วนของพี่ฟ้านะคะ ก็คือโดนแมวข่วนนะคะ แมวแบบ จับแมวแล้วแมวเขาก็จะกระโจนหนีหมาไป เขากลัวหมานะคะ ในขณะที่เราอุ้มอยู่เขากลัวหมาเขาก็เลยกระโจนออกไปนะคะ ก็ฝากรอยเล็บนะคะ รอยเล็บรอยข่วนไว้ที่แขนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามระเบียบนะคะ โรคพิษสุนัขบ้านะคะ เราก็จะเรียกว่าโรคเรบีสนะคะ เพื่อที่จะแบบ เพราะในที่นี้พอเราพูดถึงโรคพิษสุนัขบ้าเราก็จะถึงเกี่ยวกับหมาอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วมันครอบคลุมไปที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมด้วยนะคะ เช่นแมวกระรอกหรือ ตอนแรกเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้นะคะ ในเรื่องของการที่แมวกัดเราต้องไปฉีดวัคซีนไหม ต้องไปฉีดวัคซีนนะคะโรคพิษ ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะคะเพื่อนๆลูกสาวก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีนเขาก็จะฉีดที่หัวไหล่เนาะหัวไหล่สอง ด้านนี้นะคะ ตรงนี้สองข้างนะ ลูกสาวจะโดนที่นิ้วนะคะ หลังจากนั้นพอลูกสาวฉีดประมาณครบแล้วนะคะ ก็เราก็ทำการย้ายแมวมาที่เชียงใหม่ แล้วก็ หมากับแมวมันเห็นกันแล้วมันทะเลาะกันเนาะ พี่ฟ้าก็ไปจับแมวเพื่อที่จะไม่ให้หมามากัด ผลปรากฏว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อน พออุ้มแมวเสร็จเนาะแมวก็กระโจนหนีหมานะคะเขาก็เลยฝากรอยเล็บรอยข่วนนะคะอาจดอกพี่ฟ้าจะโดนตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยแต่ตรงนี้มองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันเป็นแผลแบบหายแล้วเนาะ พี่ฟ้าก็จะฉีดวัคซีนอีกประมาณวันที่7วันสุดท้ายนะคะ นะ ประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นแผลเป็นอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นถ้าแมวข่วนหรือแมวกัดหรือ ไม่จะเป็นพวกกระรอกหรืออะไรกัดเนี่ยเป็นหมากัดเนี่ยนะคะ เราจะต้องไปฉีดวัคซีนนะคะ แต่ของพี่ฟ้านี่คือโดนข่วนนะคะ โดนข่วนซึ่งก็เป็นแผลลึกพอสมควร แล้วก็มีเลือดไหล แล้วก็แผลเล็กแผลน้อยตรงนี้จะมีเยอะมากเลย แต่มีแผลใหญ่ ๆ ที่อยู่2แผลเนาะ ก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้มันเป็นของลูกสาวเนาะถ้าเราไปฉีดวัคซีนอ่ะเขาก็จะ มีแผ่นตารางการฉีดวัคซีนให้เป็นอย่างนี้นะคะ ด้วยนะคะบาดทะยักก็คือ จะครอบคลุมได้5 ปีนะคะ เนื่องจากถ้าเกิดคนมีแผลที่ลึกเขาก็อาจจะมีการฉีดเซรุ่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ของเรานี่คือน่าจะไม่ต้องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะในการฉีดวัคซีน นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโดนแมวกัดแมวข่วนนี่ก็คืออย่าชะล่าใจนะคะเราต้องไปหาหมอนะคะขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนแรกเวลาเราโดนแมวกัดนะคะ ก็คือต้องทำความสะอาดด้วยน้ำทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าที่สะอาดเนาะหลังจากนั้นเราก็ฟอกด้วยสบู่ให้เยอะที่สุดนะคะให้เยอะที่สุดให้มีความรู้สึกว่าแผลสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะก็โดยการหมอก็จะมี ดูในเรื่องของแผลนะว่าขนาดไหนนะคะแต่ของพี่ฟ้านี่ก็จะมีการฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนตามที่มีใบนัดนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็คือให้เราฉีดวัคซีน ตามจำนวนที่หมอนัดนะคะไปตามที่หมอนัดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่โดน แมวกัดนะคะอย่าชะล่าใจก็คือ รีบไปหาหมอนะคะรีบทำความสะอาดแล้วก็คือไปหาหมอนะคะแล้วก็ ระวังนะคะระวังในเรื่องของสัตว์เลี้ยงของเราที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะกัดเราอ่ะ บางทีเราอาจจะไปแหย่เขาหรือว่าเราไปเหยียบเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาตกใจอาจจะงับเราเนี่ย นะก็ ต้องคอยระวังหน่อยหนึ่งนะคะก็คือ มาฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะในเรื่องของเรื่องแมวกัดที่เกิดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แมวกัดต้องไปฉีดวัคซีนแน่นอนนะคะต่อให้เขาบอกว่าถ้าเกิด โดนข่วนหรือโดนน้ำลายหรืออะไรเนี่ยเราก็แบบบอกไม่ต้องชะล่าใจก็คือต้องไปนะคะต้องไปหาหมอนะเพื่อความสบายใจนะคะบางทีเพราะว่าร่างกายของคนเราแต่ละคนนี้อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราดีๆนะคะ แล้วก็แมวนะคะแมวที่เราเอามาเลี้ยงเราก็นำไปฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
ไหนดิ ผมฉีดวัคซีนแล้วครับกลัวโดนงานนี่ไง ดูป้ายหน่อยดิ ป้าย นี่ไงดวง <laughs> กลัวดวงดีงับอีก นี่เลยขอดูป้ายหน่อยดี ขอดูป้าย ผมฉีดวัคซีนแล้วครับ
ส่วนแมวของเราแมวดวงดีของเราก็ฉีดวัคซีนแล้วนะคะเพื่อนๆฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์นะให้กดไลค์นะคะเพื่อนๆถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะคะและอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ